สาระน่ารู้คุยครบรสสดครบเครื่อง หลากหลายเรื่องราวดีๆ กับรายการ 91.25 วาไรตี้ ที่นี่ที่เดียว สวท.ตรัง
นอกจากนี้แล้วคุณผู้ฟังค่ะนะคะ เรื่องของภัยจากฝุ่นก็ยังอยู่ค่ะ โดยเฉพาะทางภาคเหนือ แล้วก็ตอนนี้นะคะ หลายๆพื้นที่ของประเทศก็เจอกับปัญหานี้ด้วยนะคะ แม้ว่าจังหวัดตรังนั้นอาจจะไม่หนักเท่ากับในบางพื้นที่นะคะ แต่เราก็ต้องมีการดูแลสุขภาพของตัวเองเหมือนกันค่ะ ต้องรู้ข้อมูลดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ เกี่ยวกับโรคร้ายจากฝุ่น PM 2.5 นั่นเองค่ะ มารู้ถึงความรุนแรงของ PM 2.5 กันนะคะ ที่จะสามารถแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายของเราได้ แล้วก็ยังเข้าไปทำลายระบบอวัยวะต่างๆ ซึ่งทำให้เกิดโรคเรื้อรังแล้วก็มะเร็งค่ะ สามารถก่อให้เกิดโรคอะไรได้บ้างนั้นนะคะ เรามีมาบอกคุณผู้ฟังกันด้วยหลายโรคเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคระบบทางเดินหายใจ ที่ทำให้ปอดเกิดการอักเสบระคายเคือง แล้วก็เป็นโรคระบบทางเดินหายใจได้ค่ะ แล้วรวมไปถึงโรคถุงลมโป่งพองด้วยนะคะ ก็อาจทำให้เกิดมะเร็งปอดได้นั่นเองค่ะ แม้ว่าคุณจะไม่ได้สูบบุหรี่นะคะ บางคนคิดว่าเราไม่สูบบุหรี่นะคะ มีโอกาสน้อยนะคะ ที่จะเป็นโรคถุงลมโป่งพองใช่ไหมคะ ก็นี่เลยนะคะ ถ้าคุณเจอฝุ่น PM 2.5 เข้าไปบ่อยๆ สะสมแบบนี้นะคะ ก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกันค่ะ รวมไปถึงโรคผิวหนัง ซึ่งจะทำให้ผิวหนังนั้นอักเสบ แล้วก็เป็นโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังได้ โรคหัวใจก็มีผลด้วยนะคะ ถ้าได้รับฝุ่น PM 2.5 เข้าไปนะคะ ในปริมาณที่ทำให้เกิดโรคได้นะคะ ซึ่งในส่วนนี้นั้นนะคะ ก็จะมีการสูดดมฝุ่นเข้าไปมากๆนะคะ มีผลที่ทำให้เลือดข้นได้ แล้วก็ทำให้หัวใจทำงานหนักขึ้นค่ะ โรคเยื่อบุตาอักเสบนะคะ ซึ่งทำให้มีอาการระคายเคืองอักเสบตาแห้งตาแดงแสบตาหรือคันตาค่ะ ก็ต้องดูวิธีในการป้องกันดูแลตัวเองด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะนะคะ ที่เราทำอยู่ก็คือการสวมหน้ากากป้องกันฝุ่น PM 2.5 ค่ะ แม้ตอนนี้นะคะ ถ้าเป็นหน้ากากนะคะ ก็ต้องเลือกที่มีคุณภาพนิดนึงค่ะ จะได้ช่วยกันฝุ่นด้วยนะคะ ไม่เพียงแค่ป้องกันโควิดเท่านั้นค่ะ แล้วก็ต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอ นี่เป็นการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ ดูแลเรื่องของการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ งดกิจกรรมกลางแจ้ง ถ้าหากเกิดความผิดปกติกับร่างกาย เราก็ต้องไปพบแพทย์ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องติดตามนะคะ เรื่องของการเฝ้าระวังดัชนีคุณภาพทางอากาศด้วยค่ะ